เอ้ย พ่อโทรมา
เดี๋ยวไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามครับยอมีอะไรหรือเปล่าครับผมกำลังทำงานกับเพื่อนอยู่เลย
ปิดเทอมนี้กลับบ้านไหมลูก
กลับครับ
โอเคเลย กลับมาจะได้มาช่วยพ่อขายขนม ตอนนี้ก็ขายไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ครับครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีสุไหงโกลกก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน
ความรักบนโลกใบนี้ ครอบครัวมีแต่สิ่งดีๆ ตามสุนนะนบี โอชีวิตมันช่างดีดีใบตีจันนาตี
น้อง น้อง เฮ้ยน้อง
ครับครับ
นี่หนมนะนี่หนมนะ เอามาเอามานะนารีบ
ครับครับขอโทษครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับยออยู่บ้านไหมครับ
วะอะลัยกุมสลามเอาเข้ามาเข้ามาครับ
พ่อทำอะไรอยู่นะครับ
นี่ทำขนมที่มะแกเคยสอนไว้เนี่ยนะเรากลับมาเหนื่อยๆเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวมาหาเยอะนะเยอะเดี๋ยวเยอะจะสอนวิธีการทำขนมให้
ครับผม ครับยอเอาสูตรขนมนี้มาจากไหนหรอครับ
เป็นสูตรของครอบครัวเราเลยนะลูกมะเราเนี่ยเป็นคนสอนป้าให้ลูกก่อนที่แม่จะจากเราไปเนี่ยแม่ได้เขียนสูตรไว้แล้วนะพ่อนะเก็บไว้อย่างดีเลยอยู่ในตู้ลูกไปเปิดดูได้เลยครับ
Check.
รางวัลชนะเลิศการประกวดการออกแบบสื่อโฆษณาได้แก่ นายสุรเชษฐ์ บินมา